ธรรมะกับความกตัญญู การตอบแทนบุญคุณที่สร้างความสุข ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน ในโลกอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ มีคุณธรรมอันประเสริฐอยู่มากมาย ที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ เพื่อเป็นแนวทางให้เราได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบร่มเย็น และมีความสุขที่แท้จริง หนึ่งในคุณธรรมอันล้ำค่าที่หากเราน้อมนำไปปฏิบัติ จะก่อให้เกิดผลอันประเสริฐ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไม่มีประมาณ นั่นคือ ความกตัญญู ความกตัญญูนั้นเป็นรากฐานสำคัญของสังคมที่ดี เป็นเสมือนสะพานเชื่อมโยงระหว่างผู้ให้และผู้รับ เป็นเครื่องหล่อหลอมจิตใจให้มีความอ่อนโยน มีความเคารพรัก และมีความสำนึกในบุญคุณ ซึ่งหากขาดคุณธรรมข้อนี้ไป สังคมก็จะเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ความไม่รู้คุณ และความแตกแยก ตามหลักพระพุทธศาสนา ความกตัญญูนั้นมิได้จำกัดอยู่เพียงการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการสำนึกในคุณของสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้ดำรงอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินที่ให้เราอาศัย น้ำที่เราดื่ม อากาศที่เราหายใจ หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่เกื้อกูลเรา ความหมายและที่มาของความกตัญญู คำว่ากตัญญูนั้นมาจากภาษาบาลีว่า กตะ แปลว่าทำแล้ว และอยู่ แปลว่ารู้ ฉะนั้น กตัญญูจึงหมายถึงการรู้ว่าได้ทำสิ่งใดแล้ว หรือการรู้คุณที่มีผู้ทำแก่เรา ในทางพระพุทธศาสนา ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง เป็นเครื่องหมายของคนดี คนเจริญ และเป็นเครื่องกล่อมเกลาจิตใจให้สะอาดผ่องใส เมื่อเรามีความกตัญญู เราจะรู้จักการให้เกียรติผู้อื่น รู้จักการตอบแทน และไม่มองข้ามความดีงามของผู้ที่เคยช่วยเหลือเรา ความกตัญญูนั้นมีปรากฏในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ทรงยกย่องสรรเสริญผู้มีกตัญญูอยู่เสมอ ดังเช่นในครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันปรินิพพาน เหล่าพุทธบริษัททั้งหลายต่างก็มีความเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง และได้จัดพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระด้วยความเคารพสูงสุด การกระทำเช่นนี้ล้วนเป็นเครื่องแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณพระพุทธองค์ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของพระภิกษุสงฆ์บางรูปที่มีความกตัญญูต่อพระพุทธองค์อย่างสูงส่ง ถึงแม้จะทรงปรินิพพานไปแล้ว ก็ยังคงประพฤติตนอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระองค์อย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณ และเผยแพร่พระธรรมคำสอนให้คงอยู่สืบไป ในทางโลก พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิด เป็นผู้เลี้ยงดูฟูมฟัก อบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เยาว์วัย เป็นผู้เสียสละความสุขของตนเอง เพื่อให้เราได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ครูบาอาจารย์ก็เป็นผู้ให้วิชาความรู้ เป็นผู้ชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นผู้เปิดโลกทัศน์ให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว ผู้มีพระคุณอื่นๆ เช่น ญาติมิตร เพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่เคยช่วยเหลือเราในยามยาก ล้วนเป็นผู้ที่สมควรแก่การระลึกถึง และตอบแทนบุญคุณ การประยุกต์ใช้ความกตัญญูในชีวิตประจำวัน การประยุกต์ใช้ความกตัญญูในชีวิตประจำวันนั้น ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและปลูกฝังอย่างสม่ำเสมอ ประการแรก คือ การสำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ การแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่นั้น ไม่ได้หมายถึงการตอบแทนด้วยวัตถุสิ่งของเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการดูแลเอาใจใส่ การประพฤติตนให้อยู่ในศีลในธรรม ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจ การช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของท่านเมื่อท่านแก่ชรา หรือการหมั่นไปเยี่ยมเยียนพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ การระลึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอ และการตั้งใจทำความดีเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่าน ประการที่สองคือ การสำนึกในบุญคุณของครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เป็นผู้ให้แสงสว่างทางปัญญาแก่เรา การแสดงความกตัญญูต่อท่าน คือการตั้งใจศึกษาเล่าเรียน การประพฤติตนเป็นศิษย์ที่ดี การนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และการระลึกถึงท่านอยู่เสมอ เมื่อประสบความสำเร็จ ประการที่สามคือ การสำนึกในบุญคุณของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง ญาติมิตร หรือผู้ที่เคยช่วยเหลือเรา หากเขาเคยมีพระคุณกับเราแม้เพียงเล็กน้อย ก็ควรจดจำและหาโอกาสตอบแทน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การมีน้ำใจ คือการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อเพื่อนมนุษย์ ประการที่สี่คือ การสำนึกในบุญคุณของธรรมชาติและสรรพสิ่ง แผ่นดิน น้ำ อากาศ พืชพันธุ์ สัตว์ป่า ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณ คือการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อธรรมชาติ เมื่อเราฝึกฝนการเป็นผู้มีความกตัญญูอยู่เสมอ จิตใจของเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป เราจะรู้สึกอบอุ่นใจ มีความสุขที่ได้ทำดี รู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่น และมีความเคารพตนเอง การเป็นคนกตัญญูจะช่วยลดความขัดแย้งในสังคม สร้างสรรค์บรรยากาศแห่งความรัก ความปรองดอง และความเข้าใจอันดีต่อกัน ตัวอย่างจริงของความกตัญญู เรื่องเล่าเกี่ยวกับความกตัญญูนั้นมีอยู่มากมายในทุกยุคทุกสมัย ยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวของสุมังคลสูตรในสมัยพุทธกาลที่เล่าถึงพระเถระรูปหนึ่ง นามว่าพระปุณณะ ท่านเป็นผู้ที่บำเพ็ญบุญมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ตั้งใจทำความดี และเมื่อได้พบพระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุอรหัตผล พระปุณณะเป็นผู้มีกตัญญูต่อพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง แม้หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว ท่านก็ยังคงตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมวินัย และได้ออกเผยแผ่พระธรรมคำสอนต่อไป เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณของพระพุทธองค์ อีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันดี คือเรื่องราวของลูกกตัญญู ที่ดูแลบิดามารดาอย่างดีเยี่ยมแม้ในยามที่ท่านเจ็บป่วยหรือยากไร้ ก็ไม่เคยทอดทิ้ง ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดูแลรักษา ทำให้พ่อแม่มีความสุขกายสบายใจ จนถึงวาระสุดท้าย การกระทำของลูกหลานเช่นนี้ ย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของคนทั่วไป และเป็นแบบอย่างอันดีงามในชีวิตประจำวันของเรา ก็มีตัวอย่างความกตัญญูให้เห็นได้ทั่วไป เช่น ลูกศิษย์ที่เมื่อเรียนจบแล้ว กลับไปช่วยเหลือโรงเรียนเก่า หรือครูบาอาจารย์ที่เคยสอนตนเอง พนักงานที่ซื่อสัตย์ต่อองค์กร ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง หรือแม้กระทั่งการที่เราช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ประสบความเดือดร้อน โดยที่เราเองก็ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเขามาก่อน การกระทำเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงการมีน้ำใจ และการระลึกถึงคุณของผู้อื่น ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อความกตัญญู การที่จะเป็นผู้มีความกตัญญูนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นเกินไป แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ข้อแรกที่ควรปฏิบัติคือ การระลึกถึงบุญคุณอยู่เสมอ หาเวลาทบทวนว่ามีใครบ้างที่เคยมีพระคุณกับเรา คิดถึงสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้กับเรา การหมั่นระลึกถึงจะช่วยให้เราไม่หลงลืม และจะก่อให้เกิดความรู้สึกซาบซึ้งในใจ ข้อที่สองคือ การแสดงออกอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่คิด แต่ต้องลงมือทำ การกราบเท้าพ่อแม่ การกล่าวขอบคุณครูบาอาจารย์ การช่วยเหลือแบ่งเบาภาระ การมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่การส่งข้อความไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ล้วนเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู ข้อที่สามคือ การประพฤติตนเป็นคนดี การดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรม การไม่เบียดเบียนผู้อื่น การทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด คือการตอบแทนบุญคุณที่ดีที่สุดอย่างหนึ่ง เพราะการเป็นคนดีนั้นย่อมสร้างความภูมิใจให้กับผู้มีพระคุณของเรา ข้อที่สี่คือ การอภัยและให้อภัย หากผู้มีพระคุณของเราเคยทำผิดพลาดต่อเรา การให้อภัยย่อมเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต อาจทำให้เราพลาดโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในปัจจุบัน ข้อที่ ห้า คือ การส่งต่อความดี เมื่อเราได้รับความดีจากผู้อื่นแล้ว จงอย่าเก็บไว้แต่เพียงผู้เดียว แต่จงส่งต่อความดีนั้นไปยังผู้อื่น การช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า การแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับสังคม คือการขยายวงจรของความกตัญญูให้กว้างไกลออกไป การเป็นผู้มีความกตัญญูนั้น นอกจากจะส่งผลดีต่อผู้อื่นแล้ว ยังส่งผลดีต่อตัวเราเองอย่างมหาศาล จิตใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญู จะเป็นจิตใจที่เบิกบาน มีความสุข สงบ ไม่เต็มไปด้วยความทุกข์ร้อน ความอาฆาตแค้น หรือความริษยา เพราะเราจะมองเห็นความดีงามในสรรพสิ่ง และรู้จักการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราปฏิบัติธรรมด้วยการมีกตัญญู เราจะพบว่าชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความหมาย มีคุณค่า และมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะเราได้เชื่อมโยงตนเองเข้ากับสรรพสิ่งรอบข้าง ด้วยสายใยแห่งความรัก ความห่วงใย และความสำนึกในบุญคุณ ขออวยพรให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีกตัญญูรู้คุณ อันจะนำพาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิต เป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางแห่งธรรม ได้พบเจอแต่สิ่งดีงาม และเป็นที่รักของทุกผู้ทุกคน เทอญ